สวัสดีครับ บัญญัติ คำประภาเสนอ ภาพเก่าเล่าเรื่องการสร้างถนนเส้นทางลำปาง เชียงราย ลำปาง แพร่ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า และปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ภาพจากสำนักหอจดหมายเหตุแห่งชาติ เชิญย้อนอดีตรับชมไปด้วยกันครับ ภาพที่หนึ่งการสร้างทางหลวงสายลำปาง เชียงราย ภาพนี้อยู่ในช่วงห้วยแม่ไหล ในท้องที่จังหวัดลำปาง ห้วยแม่ไหล เป็นลำห้วยที่ไหลผ่านจังหวัดลำปาง เป็นส่วนหนึ่งของแม่น้ำวัง ซึ่งไหลไปสู่แม่น้ำปิง ที่อำเภอสามเงา จังหวัดตาก ก่อนจะไหลลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยา ที่จังหวัดนครสวรรค์ ภาพเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ภาพที่สอง การสร้างทางหลวงสายลำปาง เชียงราย ในช่วงดอนจำโงม นครลำปาง ซึ่งเป็นพื้นที่ตำบลบ้านดง อำเภอแม่เมาะ จังหวัดลำปางในปัจจุบัน ภาพเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ภาพที่สาม การสร้างทางหลวงสายลำปาง เชียงราย ในช่วงดอนผาม้า นครลำปาง หรือจังหวัดลำปางในปัจจุบัน ดอยผาม้า หรือผาหอบ เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ เป็นหน้าผาหินปูน ที่ถูกน้ำเซาะจนแยกออกจากกัน กลายเป็นช่องเขาที่มีลำน้ำจางไหลผ่าน มีทัศนียภาพที่สวยงาม และลมพัดแรงตลอดเวลา อยู่ที่อำเภอแม่เมาะ จังหวัดลำปาง ภาพเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ภาพที่สี่ การสร้างทางหลวงสายลำปาง เชียงราย ช่วงริมประตูผา นครลำปาง ริมประตูผา เป็นพื้นที่บริเวณใกล้กับศาลเจ้าพ่อประตูผา ซึ่งเป็นศาลที่ชาวบ้านให้ความเคารพนับถือ บริเวณนี้ยังเป็นที่ตั้งของแหล่งโบราณคดี ภาพเขียนสีประตูผาที่เก่าแก่กว่า สามพัน ปี อยู่ในเขตอำเภอแม่เมาะ จังหวัดลำปาง ภาพเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ภาพที่ห้า เจ้าพระยาวงศานุประพัทธ์ หรือหม่อมราชวงศ์สถาน สนิทวงศ์ เสนาบดีกระทรวงคมนาคม เดินทางไปตรวจราชการ การสร้างทางหลวงสายนครลำปาง เชียงราย ช่วงประตูผา ที่อำเภอแม่เมาะ จังหวัดลำปาง ภาพเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ภาพที่หกนายช่างสำรวจและลูกหาบคณะสำรวจแนวทางหลวงแผ่นดินอยู่ระหว่างอำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่กับอำเภองาวจังหวัดลำปางปัจจุบันถนนสายนี้คือส่วนหนึ่งของทางหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่งศูนย์สามสายร้องกวางงาวหรือถนนวังซ้ายหรือแพร่ลำปางสายเก่าภาพระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ภาพที่เจ็ดยังเป็นภาพนายช่างสำรวจและลูกหาบคณะสำรวจแนวทางหลวงแผ่นดินอยู่ระหว่างอำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่กับอำเภองาวจังหวัดลำปางปัจจุบันถนนสายนี้คือส่วนหนึ่งของทางหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่งศูนย์สามสายร้องกวางงาวหรือถนนวังซ้ายหรือแพร่ลำปางสายเก่าภาพระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ภาพที่แปดยังเป็นภาพต่อเนื่องจากภาพที่หกและเจ็ดเป็นภาพนายช่างสำรวจและลูกหาบคณะสำรวจแนวทางหลวงแผ่นดินอยู่ระหว่างอำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่กับอำเภองาวจังหวัดลำปางปัจจุบันถนนสายนี้คือส่วนหนึ่งของทางหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่งศูนย์สามสายร้องกวางงาวหรือถนนวังซ้ายหรือสายแพร่ลำปางสายเก่าภาพระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมโปรดติดตามตอนต่อไปสวัสดีครับ